สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อยากจะมาพูดถึง คู่รักนะคะ คู่รักทุกคู่สามีภรรยานะคะ อยากจะบอกว่าโฟกัสให้ถูกจุด นะคะ โฟกัสให้ถูกจุดนะคะอ่าโฟกัสให้ถูกจุดก็หมายถึง เห็นเห็นเห็นความสำคัญของกันและกัน เห็นความสำคัญของกันและกัน สามีเห็นความสำคัญของภรรยา ภรรยาเห็นความสำคัญของสามี ผัวเห็นความสำคัญของเมีย เมียเห็นความสำคัญของผัว อย่าโฟกัสผิดจุดนะคะ ถ้าคุณโฟกัสผิดจุดเนี่ย เออ คือมัน มัน มัน มันไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะว่า คือ ต่อให้คุณไปเห็นคนอื่นสวยนะคะ ต่อให้คุณไปเห็นคนอื่นสวย คนอื่นดี มันก็คือคนอื่นนะคะ อ่ะ ภรรยาไปเห็นคนอื่นดีกว่าสามีตัวเอง เขาก็คือคนอื่น อ่า สามีเห็น เห็นคนอื่นดีกว่าภรรยา คือไปปลื้มไป นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ค่อยสนใจภรรยา เห็นคนสำคัญ เห็นคนนอกบ้านสำคัญกว่าอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะคะทุกคน อย่าลืมว่า อ่า อย่าลืมว่า อ่า ก่อนที่คุณจะมาถึงจุดนี้คือคุณสองคนได้รักกันนะคะ คุณสองคนได้รักกัน ได้ตัดสินใจใช้ชีวิตด้วยกันแล้ว เพราะฉะนั้น อ่า ห่วงใยดูแล take care คนใกล้ตัวนะคะ อย่าโฟกัสผิดจุด อันนี้บอกไว้เลย เพราะว่าในวันที่คุณไม่สบาย ในวันที่คุณล้ม ในวันที่คุณ เอ่อ ไปไม่ได้แล้วเนี่ย คนที่จะดูแลคุณคือสามีของคุณ ภรรยาของคุณ ลูก ลูกของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตนะ โฟกัสที่ คนในครอบครัว โฟกัสที่ญาติพี่น้อง นะคะทุกคน อย่าโฟกัสผิดจุด แต่ถ้าความรักของเรามันแผ่กระจายกว้างออกไป กว้างออกไปให้คนรอบๆข้างนะคะ ความดีของเราแผ่กระจายออกไปให้คนรอบๆข้าง ยิ่งดีค่ะทุกคนนะคะ ยิ่งดีค่ะ อันนั้นคือมันเหลือจาก แต่ต้องให้เหลือจากครอบครัวเราก่อน เราต้อง ดูแลครอบครัวเราให้ดีก่อน ดูแลญาติเราให้ดีก่อนนะ แล้วค่อยแผ่ออกไปนะคะทุกคนนะ อ่า อันนี้ฝาก ฝากทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากทุกๆท่านเลยนะคะ ก็คือพยายามทำนะคะ ทำ ทำดีกับ คนที่บ้านของเรา แล้วก็ญาติญาติของเรานะคะ ถ้าทำไปแล้ว อ่า ถ้าทำไปแล้วมันไม่ดี อ่า สมมุติว่าถ้าเราให้ความรักไปแล้ว มันไม่ดีขึ้น เอ่อ มันยังคงเป็นเหมือนเดิม หรือมันแย่กว่าเดิม เราก็เลิกทำทุกคนนะ อย่าไปทำดีพร่ำเพรื่อนะคะ ทำ ทำดีต้องให้ได้ผลน่ะ แต่ว่าถ้ามันแบบเหมือนเราทำไปแล้วเขาไม่เห็นคุณค่า เขาไม่เห็นความดีของเรา พอค่ะทุกคนมันมันเปลืองเสียเวลาดีมากไปมันก็ไม่ได้นะคะทุกคนอ่าเพราะฉะนั้นเราก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราทำไปแล้วมันไม่ได้ผลตอบรับหรือเขาไม่เห็นค่าก็พอ จงให้ค่ากับคนที่เห็นค่าของเรานะคะเหมือนผู้หญิงเหมือนกันถ้าคุณอยู่กับสามีที่ โมโหร้ายนะคะดุด่าว่ากะว่าว่าคุณประจำหรือเตะหรือถีบหรือลงไม้ลงมือไม่ต้องทนค่ะทุกคน คือมัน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 ไม่ต้องทนนะคะชีวิตเราเราตัดสินเองได้ว่าเราจะดำเนินชีวิตไปในแบบไหนนะคะไปอยู่ที่ไหนไม่ต้องนะคะทุกคนมีสิทธิ์เลือก ชีวิตที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะไม่ใช่ว่าต้องไปทนไม้ทนมือทนตีนหรือทนเพื่อลูกไม่ต้องค่ะทุกคนคือเด็กๆอ่ะเขาจะเข้าใจสถานการณ์เองแล้วเขาจะปรับตัวเองความจริงเป็นสิ่งไม่ตายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราพยายามพูดความจริงพูดความจริงแนะนำความจริงบอกลูกบอกลูกตรงๆนะคะทุกคน ไม่ต้องทนค่ะทุกคนอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจริงๆคืออยากอยากพูดแบบว่าอะไรที่มันแบบว่าเด็ดๆกว่านี้เพราะว่าในสังคมทุกวันนี้มันมีข่าวออกมาว่าเอ่อโดนตีโดนทุบโดนนั่นน่ะ นะคะเราไม่ต้องทนค่ะทุกคนเราออกมาใช้ชีวิตของเราเองนะคะแล้วผู้ชายก็เหมือนกันกับผู้หญิงที่เอ่อหลายใจหรือไม่ไม่ไม่เห็นคุณค่าของสามีหรือว่านี่เนี่ยไม่ต้องทนค่ะทุกคนไม่ต้องทนนะคะอยู่ไปมันคุณต้องชั่งละคุณต้องชั่งน้ำหนักดูว่า อยู่ไปอยู่ด้วยกันไปเนี่ยมันดีมันดีขึ้นไหมหรือมันเลวลงอ่ะบวกเป็นบวกหรือเป็นลบถ้าคุณชั่งมาแล้วมันลบมากกว่าบวกก็พอค่ะทุกคนคุยกันจบแยกย้าย ไปใช้ชีวิตในสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ต้องเสียเวลาสมัยนี้ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องทนเหมือนสมัย โบราณนะคะไม่ต้องทนเหมือนสมัยโบราณนะคะทุกคนถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่คือตัดสินใจเลยนะคะแล้วไม่ต้องไปเสียใจทุกคนไม่ต้องไปเสียใจตัดสินใจเสร็จแล้วไม่ต้องไปเสียใจ คนทั้งโลกยังเยอะผู้ชายทั้งโลกยังเยอะผู้หญิงทั้งโลกยังเยอะหรือไม่อยู่เป็นโสดกับลูกก็สบายดีนะคะทุกคนอ่ะฝากไว้ให้คิดนะคะ